บทที่ 11 โลกนี้ทุกอย่างล้วนดีเสมอ ทุกอย่างย่อมเป็นไปด้วยดี ทุกอย่างล้วนดีทั้งนั้น ทุกอย่างล้วนดีงามตามครรลอง ทราบไหมครับในทุกๆความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคาทอลิก คริสเตียน หรือไม่ใช่คริสเตียน ไม่ว่าจะเป็นเทว วิทยาสาขาไหนหรือว่าศาสนาอะไรล้วนมีความเชื่อตรงกัน อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างย่อมเป็นไปด้วยดี ทุกอย่างย่อมดีเสมอ แม้ว่าทุกอย่างจะวุ่นวายสับสน แต่ก็จะเป็นไปด้วยดี เป็นความขัดแย้งอันแปลกประหลาด แต่ก็เป็นจริง ทว่าน่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นว่าทุกอย่างย่อมเป็นไปด้วยดี เพราะพวกเขากำลังหลับไหล พวกเขากำลังฝันร้าย คุณอาจคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีได้อย่างไร ในเมื่อมองโลกแล้วเห็นแต่ความรุนแรง สงคราม ความยากจน และก็ความเสื่อมโทรม ผู้คนสู้รบกัน ทำร้ายกัน ถกเถียงกัน ข่มขู่กัน สร้างแต่ความเดือดร้อนไปทั่วโลก และถึงแม้ประวัติศาสตร์จะมีแต่ความวุ่นวาย เมื่อนักปราชญ์ถูกตั้งคำถามว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีได้อย่างไร พวกเขาจะตอบว่า เพราะโลกคือมายา ที่พวกเขาพูดนั้นหมายความว่าอย่างไร ที่ว่าโลกไม่ได้เป็นอย่างที่เหมือนจะเป็น โลกที่เราเชื่อว่ามั่นคงแข็งแกร่งนั้นอยู่แยกจากเรา ความจริงเพียงอย่างเดียวก็คือ มันคือมายา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกอย่างในจักรวาลล้วนเป็นภาพมายา เรารู้จากวิทยาศาสตร์ว่าทางวัตถุทางกายภาพเกือบทั้งหมดคือพื้นที่ รู้ว่าสีที่เราเห็นนั้นแท้จริงแล้วไม่มีสีอยู่จริง และเสียงที่เราได้ยินแท้จริงแล้วคือการสั่นสะเทือนที่สมองตีความเป็นเสียงผ่านสัญญาณทางประสาท และเรารู้ว่าในบรรดาสสารทั้งหมดของจักรวาลมีแค่ 0.005% เท่านั้นที่ประกอบเป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สำคัญกว่านั้นมนุษย์รับรู้ได้เพียงเศษเสี้ยวของเปอร์เซ็นต์ดังกล่าว เพราะฉะนั้นโลกจะเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นหรือไม่ ผมมองไปที่ตึก Empire State คุณมองไปที่ตึกเดียวกัน มันอาจจะดูเหมือนกันสำหรับคุณและผม แต่มันจะเป็นอย่างไรถ้ามองด้วยสายตาของแมลงที่มีดวงตา 100 ดวง แล้วมันจะดูเป็นอย่างไรสำหรับงูที่ใช้สัมผัสรับรู้ผ่านรังสีอินฟราเรด มันจะดูเป็นอย่างไรสำหรับค้างคาวที่รับรู้ผ่านคลื่นสะท้อนอัลตราซาวด์ ดังนั้นตึก Empire State ลักษณะของมันก็เป็นตึกจากสายตาของมนุษย์ ไม่ใช่ในสายตาจระเข้ คุณจะสรุปมันจากอุปกรณ์การรับรู้ของมนุษย์ ซึ่งมีค่าแถบประสบการณ์แคบๆว่ามันเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณยังไม่อาจอธิบายได้ด้วยว่าทำไม Empire State ถึงมีลักษณะเช่นนั้น หากสิ่งที่เข้ามาสู่สายตาเรามีแต่โฟตอน นายแพทย์ทีปักโชปรา เมื่อเราตรวจสอบสิ่งที่เราสรุปว่าเป็นความจริง เราจะพบว่าข้อสรุปของเราไม่ใช่ความจริงอย่างที่เราคิดเสมอ วิทยาศาสตร์เริ่มต้นด้วยการสรุปว่าโลกทางกายภาพเป็นความจริง สสารเป็นจริง แต่ตอนนี้ปัญหามีอยู่ว่าถ้าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ สสารมาจากอะไร พวกเขาก็จะตอบว่า มาจากโมเลกุลไง แล้วโมเลกุลมาจากไหน ก็อะตอมไง แล้วอะตอมมาจากไหน ก็อนุภาคไง แล้วอนุภาคมาจากไหน เขาก็จะตอบสิ่งที่เล็กย่อยลงไปเรื่อย แล้วสิ่งเหล่านั้นจะมาจากอะไรเล่า ถ้าพวกมันไม่ได้ถูกวัดว่าเป็นอนุภาค พวกมันก็คือคลื่นความเป็นไปได้ในพื้นที่เชิงคณิตศาสตร์ นายแพทย์ทีปักโชปรา คลื่นความเป็นไปได้ไม่ใช่สสารจับต้องได้เลย มันคือความว่างเปล่าที่ปรากฏเป็นอนุภาคเมื่อถูกวัดค่าและสังเกตด้วยจิตใจเท่านั้น เมื่อคุณย้ายจากห้องหนึ่งไปอยู่อีกห้องหนึ่ง เมื่อสัมผัสของสิ่งมีชีวิตในตัวคุณไม่ได้รับรู้เสียงเครื่องล้างจาน เสียงนาฬิกาเดิน หรือว่าได้กลิ่นไก่อบอีก ห้องครัวก็คล้ายจะสลายหายไปเป็นความว่างเปล่า หรือสลายไปเป็นคลื่นแห่งความเป็นไปได้ กลุ่ม Rose Cross Order ซึ่งมีมายาวนานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 14 ได้อธิบายว่าโลกทางวัตถุเป็นเพียงห้วงลึกทางจิต และหลักกลศาสตร์ควอนตัมก็ยืนยันว่าสิ่งที่องค์กรเก่าแก่นี้รู้มานั้นเป็นความจริง ครั้งแรกที่ฉันศึกษาเรื่องกลศาสตร์ควอนตัมเมื่อหลายปีก่อน การวิจัยชิ้นหนึ่งที่ฉันอ่านบอกว่าห้องที่ฉันนั่งอยู่นี้ไม่มีอยู่จริง เมื่อฉันเดินออกไป เพราะห้องและทุกอย่างภายในห้องจะกลับไปเป็นคลื่นความเป็นไปได้เมื่อไม่มีใครมองเห็น ห้องจะเปลี่ยนคืนมาเป็นอนุภาคของของแข็ง เมื่อฉันเดินกลับเข้ามาสังเกตมัน ฉันเคยเล่นสนุกสนุกด้วยการเดินออกจากห้องแล้วรีบหันควับกลับไปมองเพื่อจะได้เห็นห้องเปลี่ยนรูป แต่ก็ไม่สำเร็จ ก่อนที่สสารจะปรากฏออกมาเป็นกรวด เป็นเกล็ดหิมะ หรือแม้กระทั่งอนุภาคย่อยของอะตอม มันต้องถูกสิ่งมีชีวิตมองเห็นก่อน นายแพทย์โรเบิร์ต แลนชา ในระดับความลึกสูงสุด โครงสร้างทางกายภาพทั้งหมดของโลกเรา และทุกอย่างบนโลกเป็นเพียงพื้นที่ว่างเปล่า ดังนั้น ดังที่ทีปักบอก โลกนี้คือวัตถุทางกายภาพจริงหรือเปล่า แต่ถ้าโลกไม่ใช่วัตถุทางกายภาพแล้วมันคืออะไร การมีตัวตนทางกายภาพล้วนมาจากจิตใจ แต่เรื่องที่ลึกล้ำมากกว่าแนวคิดที่ว่าจิตใจอยู่เหนือกว่าวัตถุ วัตถุคือจิตใจ ทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในรูปของแข็งและวัตถุ จักรวาลและโลกทางกายภาพทั้งหลายแท้จริงแล้วเป็นภาพที่ฉายจากจิตใจทั้งสิ้น ทั้งหมดคือวิญญาณ จักรวาลคือจิต ผู้ใดเข้าถึงความจริงของธรรมชาติด้วยจิตแห่งจักรวาล ผู้นั้นได้เข้าสู่วิถีแห่งความรู้รอบ โลกและจักรวาลสร้างขึ้นจากจิต แม้แต่โครงสร้างของอะตอมก็ถูกพบโดยจิต ทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นคือจิต ความคิดคือพลังงานตั้งต้นและการสั่นสะเทือนที่ส่งจากพระเจ้าและได้สร้างสิ่งมีชีวิต อิเล็กตรอน อะตอม และรูปแบบพลังงานทั้งหลาย เมื่อคุณมองออกไปยังจักรวาลที่กว้างใหญ่ในตอนกลางคืน คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าจักรวาลอยู่ไกลโพ้น ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าภาพที่เรามองเห็นมาจากอนุภาคของแสงกระทบกับจอประสาทตา และถูกนำมาตีความในสมองให้เป็นภาพ ก่อนที่สมองจะกลับภาพและฉายมันจากด้านหลังศีรษะ ดังนั้นแม้แต่ในระดับชีววิทยา เราก็ยังรู้ว่าสิ่งที่เรามองเห็นแท้จริงแล้วอยู่ในตัวเรา เมื่อเรามองโลก เราไม่ได้กำลังมองมันจากภายนอก เรากำลังมองเห็นมันจากในตัวเรา ประสาทสัมผัสทั้งหลายที่จับภาพโลกภายนอกล้วนตีความจากประสบการณ์ภายในตัวเรา เมื่อเราแตะต้องของบางอย่าง เรารู้สึกถึงมันได้จากภายในตัวเราไม่ใช่ภายนอก ลองสำรวจตัวเองดูก็ได้ เมื่อมีใครบางคนโอบกอดคุณ คุณจะมองเห็นเขาและรับรู้ความรู้สึกของเขาได้จากภายในตัวของคุณ เมื่อได้ยินเสียง คุณไม่ได้ยินเสียงจากภายนอก แต่ได้ยินจากภายในตัวคุณ เมื่อคุณขยับร่างกาย คุณรู้สึกและสัมผัสทุกการเคลื่อนไหวได้จากภายใน ไม่มีสัมผัสหรือความรู้สึกใดที่พิสูจน์ได้ว่ามีโลกอยู่ภายนอกและแยกออกจากตัวเรา